สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว สี่สองศูนย์ Forest Park Channel ค่ะ อี พี นี้จะเป็น อี พี พิเศษนะคะ เดี๋ยวส้มจะพาไป สัมภาษณ์นักเรียนค่ะ ผู้เข้าอบรมนะคะ ที่มาเข้าร่วมเวิร์กช็อปการปลูกกัญชาอย่างถูกกฎหมายของส้มนะคะว่า พวกเขา เป็นอย่างไรได้ความรู้ไปไหมเข้าใจไหมในสิ่งที่อาจารย์พูดนะคะ แล้วได้สาระดีๆ หรือข้อมูลอะไรดีๆกลับไปบ้างหรือเปล่านะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกับผู้เข้าอบรมกันนะคะ ตามส้มมาเลยค่ะ ทางนี้เลย ฮัลโหลพี่โอ๊ตสวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือหนึ่งในผู้เข้าอบรมของเรานะคะ พี่โอ๊ตถือไมค์ค่ะ
ครับผม อ่ะได้ครับได้ครับ
พี่โอ๊ตเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้มาเพิ่มเติมความรู้ที่แบบบางทีเราไม่รู้เนาะหรือว่าเราดูหรืออ่านมาเนี่ยมันไม่ได้เห็นวันนี้มาเติมเต็มเรียกว่ามาเติมเต็มครับผม
อืม เติมเต็มเข้าใจใช่ไหมคะในสิ่งที่อาจารย์พูด
เข้าใจใช่คือสงสัยอะไรนี้ถามได้เลยได้
ถาม ชัด
ใช่แล้วก็คือ
ทุกเรื่อง
ล่นระยะเวลาในการไปทดลองผิดทดลองถูกมากกว่าครับผม
อ่าซึ่งตอนนี้พี่โอ๊ตทำอะไรนะคะ
ตอนนี้ก็ปลูกกัญชงครับผมปลูกกัญชงเป็นฟาร์มกัญชงครับอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
ปลูก ปลูกกัญชงใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ พาไปรีวิวในฟาร์มของพี่โอ๊ตด้วยชื่อฟาร์มอะไรคะพี่โอ๊ต
ยินดี ชื่อเฮมฮับฟาร์มครับ
เฮมฮับฟาร์มปลูกเท่าไหร่คะพี่
ครับผม ก็ตอนนี้เริ่มต้นที่พันสองร้อยต้นครับ ครับผม
หนึ่งพันสองร้อยต้นนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวไว้ส้มจะพาเพื่อนๆไปรีวิวนะคะว่าฟาร์มกัญชงที่เขาขออนุญาตปลูกอย่างถูกกฎหมายเรื่องของต้นน้ำปลายน้ำการนำเข้าเมล็ดพันธุ์ในเรื่องของการเขียน
ครับ
เอส โอ พี ขนาดของโรงเรือนการ บลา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 หลายๆอย่างทั้งหลายอย่างเลยซึ่งในเรื่องของกัญชงเนี่ยส้มต้องบอกว่าข้อมูลส้มอาจจะไม่แน่นแต่ว่าส้มมีพี่โอ๊ตละ
ใช่ อ่ะยินดีครับ
พี่โอ๊ตคือผู้เข้าอบรมในเวิร์กช็อปของส้มที่วันนี้มาหาความรู้เพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมกัน
ครับ ได้ครับยินดีครับขอบคุณครับขอบคุณเช่นกันครับ
โอเคขอบคุณพี่โอ๊ตมากค่ะ ไปเดี๋ยวส้มพาไปหานักเรียนคนอื่น เอากลุ่มไหนก่อนดีเอ๊ะจะลุกหนีกันเป็นแถวแถว <laughs> เอากลุ่มนี้ก่อนกลุ่มนี้ก่อนเชิญนั่งเลยค่ะคุณน็อตคุณน็อตคุณน็อตนั่งเลยคุณน็อตนั่งเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่าถือไม้กลุ่มนี้มาจากไหนกลุ่มนี้มาจากไหนคะ
ครับ สวัสดีครับ มาจากมหาลัยกรุงเทพสุวรรณภูมิครับ
เออมาทำอะไรคะ
ครับ ก็มาศึกษาความรู้เนี่ยแหละครับเพราะ
คุณโอ๊ตเป็นเออเออคุณคุณน็อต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 
คุณน็อตคุณน็อต ครับ
มีอาชีพอะไรคะ
ก็ทำงานด้านงานวิจัยของมหาลัยอยู่ครับดูแลเรื่องงานวิจัยอยู่ใช่แล้วก็
อ่า
มีสวนยางโรงงานยางด้วย
อ๋อ
ใช่ใช่แล้วก็สนใจที่จะปลูกอยู่แล้วด้วยแล้วก็สนใจทำงานวิจัยด้วย
อ๋อ
ก็มารวบรวมความรู้ที่นี่ก็ได้ความรู้ไปเยอะเหมือนกันครับ
ดีไหมดีไหม
ดีครับดีครับ
มีไม่ดีตรงไหนบ้างปะ
อืม
<laughs>
ไม่มีก็ไม่มีนะครับอาหารก็อร่อยอะไรก็ดี
อ่า
ใช่ใช่
เตรียมเตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้ว
อาจจะมีเช้าไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคก็โอเคครับ
อ่าเช้าไปใช่ไหมคะอ๋อเก้าโมง
ใช่ใช่นิดนิดหน่อยหน่อยเก้าโมงยังเช้าอยู่ครับสำหรับผม
เช้าไหมเช้าใช่ไหม
ใช่สำหรับผมเก้าโมงยังเช้าอยู่
โอ้ยแต่แน่นมากเลยนะคะวันนี้ใช่ไหมเพราะว่าอันนี้เรา
ครับ ใช่พุงแน่นมากเลยครับตอนเนี้ย
อัดให้เต็มเลยอ่ะ
ครับใช่ใช่
ใช่ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งมีนักเรียนบางท่านนะคะผู้เข้าอบรมบางท่านมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
โอ้โห
เนี่ยค่ะจนป่านนี้แล้วอ่ะเเรื่องเรื่องข้อมูลเรื่องความรู้เราจบแล้ว ตอนนี้เรา
ครับ
relax เรา relax กันแล้วค่ะ
ครับโอเค
ปาร์ตี้ปาร์ตี้หลังอบรมก็จะประมาณนี้นะคะ
อ่าครับ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปเดี๋ยวเราไปกลุ่มนู้นกันต่อ ฮัลโหล ฮัลโหล นะฝั่งนี้หน่อย ฝั่งนี้หน่อย อ่า อันนี้น้องออย อ่า เป็นยังไงบ้างน้องออย
ค่ะดีค่ะมาที่นี่แบบได้รู้อะไรที่ไม่ได้รู้เยอะเลย
น้องออยปลูกกี่ต้น น้องออยปลูกกี่ต้น
พันสองร้อยต้นค่ะ
<laughs> อันนี้ก็เป็นฟาร์มกัญชงอีกหนึ่งฟาร์มนะคะ
ค่ะ
ที่ได้รับเมล็ดแล้วเหมือนกัน แล้วก็ของน้องออยทำที่จังหวัดอะไรนะ
นครราชสีมาค่ะ
นครราชสีมา แล้วเป็นยังไงบ้างคะวันนี้อบรมรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องค่ะได้ทั้งเรื่องดินการผสมดินเนยการเพาะเมล็ดอุ้ยได้เยอะเลยค่ะทั้งการเทนต้นอะไรสารพัดเลยค่ะ
อ่า อ่า สรุปคือคุ้มเนาะ
คุ้มค่ะ
โอเค อาหารอร่อยด้วยใช่ไหม
อร่อยค่ะหนูกินจุกมากเลย
อ่า <laughs> ลูกคิดจุกมากเลย โอเค ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราลองดูว่าจะมีเหยื่ออะไรต่อไปไหม นี่ มีคุณ คุณ คุณอะไรนะ คุณ คุณ คุณ
ชื่อบีฟครับ
อ่ะ คุณบีฟ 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 อ่า คุณบีฟเป็นยังไงบ้าง
อ๋อสบายดีครับ
โอเค <laughs> อบรมวันนี้โอเคไหม
อ๋อดีมากครับได้ความรู้เยอะมากนะครับ
อืม ได้ความรู้มาก อ่ะ แล้วอยาก
ครับ
อยากจะพูดอะไรนิดนึงไหมคุณบีฟทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ผมเป็นนักดนตรีครับผม
อ๋อ
ครับ
เรามีนักดนตรีแล้วก็สนใจในเรื่องของการปลูกกัญชาใช่ไหมคะ
ครับเป็นนักดนตรี ใช่ครับ
ได้เริ่มบ้างแล้วยัง
อ่าก็ยังไม่ได้เริ่มมากครับก็กำลังศึกษาหาความรู้อยู่ครับผม
อืม อ่า มาที่นี่ผิดหวังไหม
ไม่ผิดหวังเลยฮะ
ทุกเรื่อง
โหสุดยอดฮะเด็ดมากๆรู้เรื่องครับรู้เรื่อง
อาจารย์พูดรู้เรื่อง อาหารอร่อย
อร่อยมากๆเลยครับ
confirm
confirm ครับผม
เชิญชวนให้หน่อย
อ๋อถ้าเกิดอยากจะได้ความรู้เกี่ยวกับกัญชาต้องมาที่นี่ครับสี่สองศูนย์ Forest Farm ครับ
<laughs> สองศูนย์ Forest Park อ่า
อ่า
ใช่ สี่สองศูนย์ Forest Park นะคะ เพื่อนๆค่ะ ถ้าอยากได้ความรู้ที่แน่นๆ และความรู้ดีๆนะคะ สาระล้วนๆ หลังหลังเลิกแล้ว หลังเลิกเรียนเราก็มีเรื่องไม่สาระนิดหน่อยเนาะ ปาร์ตี้นิดหน่อย บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆคะ โอเค เดี๋ยวเอาไว้ส้มจะทำภาพรวมของกิจกรรมในวันนี้ให้เพื่อนๆได้ดูในคลิปด้วยนะคะ ในวันนี้ก็มาแค่นี้ค่ะ มาบอกเล่าให้ฟังว่าที่ฟาร์มเรามีอะไรดีๆ มีข้อมูลดีๆ มีอะไรดีๆ ให้เพื่อนๆได้เข้ามาศึกษาอีกเยอะนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆคะ ถ้าสนใจติดต่อส้มเข้ามาได้เลยนะคะ ทั้งเรื่องของการอบรมเรื่องเวิร์กช็อป แล้วก็ที่สำคัญเลย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe ช่องของส้มให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บรรยากาศหลังปาร์ตี้ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่